สวัสดีครับโอ๊ตครับ
สวัสดีครับอาร์ตครับเราอยู่กันที่รถยนต์มือสองโอ๊ด-อาร์ตโฮมคาร์ที่ชลบุรี
เต็นท์รถที่ขายแต่รถสวยไมล์น้อยเจ้าของออกมาการันตีเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
แล้วขายในราคาที่เหมาะสม
ถูกต้องครับ
ใครหาอยากรถถูกๆเอาเป็นว่าถูกฉันสภาพไม่เกี่ยง
อ่า อ่า
ข้ามไปเลยไม่เกิดประโยชน์ดูคลิปนี้แล้วไม่เกิดประโยชน์แต่ถ้าอยากจะเกิดประโยชน์ให้มากที่สุด
ใช่ครับ
จะได้จากข้อมูลเรา
อ่า
รถต้องเลขใหม่แท้ต้องตัวถังเดิมขายในราคาที่เหมาะสมแล้วเจ้าของมีใบรับรองออกให้ผมมีใบการันตีออกให้ว่ารถคันนี้ไม่มีชนตัดต่อตัวถังหรือน้ำท่วมใดๆทั้งสิ้นตรวจสอบพบเจอไม่ใช่ตามนี้นะสามปีห้าปีแปดปีท่านไม่ได้เปลี่ยนมือไปไหนผมมีคลิปรีวิวเป็นหลักฐาน ตรวจสอบรับซื้อคืนและจ่ายค่าเสียเวลาให้อีกหนึ่งแสน
สบายใจได้แน่นอน
ก็เสร็จสิ้นกับอีกหนึ่งภารกิจส่งรถจังหวัดอุบลราชธานี
อ่า
ปาเจโร่สปอร์ตซื้อแบบไม่ต้องดูรถ
ใช่ครับ
สบายๆครับ การันตีตามนี้ทั้งหมดทุกซอกทุกมุมผมจะพาดูรถหนึ่งคันทุกซอกทุกมุมทุกรายละเอียดจะให้ข้อมูลทั้งหมดตามความจริงคันนี้ Innova สองจุดแปด จี
อืม
สองจุดแปด จี คือเครื่องยนต์ดีเซลเครื่องตัวเดียวกับ Fortuner สามสิบสาม สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรประหยัดน้ำมันแน่นอน
ต้องอาจจะมีดีไม่ดีต้องถึงสิบห้าเลย
ใช่ครับ
เพราะว่า Fortuner เองยังประมาณสิบสามแต่ Innova เนี่ยมันมันเล็กกว่า
ใช่ครับ
นะครับตัวถังมันเล็กกว่าใครที่หารถเจ็ดที่นั่งแท้จากโรงงาน
อ่า แล้วอยากได้สายดีเซล
ดีเซลประหยัดน้ำมันอึดถึกทนเครื่องเดียวกับ
โอ้
Fortuner เกียร์อัตโนมัติ
สบายใจ
และที่สำคัญเป็นสีขาว
มันไม่ใช่เครื่องเดียวกับ Fortuner นะแพลตฟอร์มของ Toyota ที่เป็นเครื่อง สองจุดแปด กระบะ Revo Fortuner อะไรทุกอย่างที่เป็นเครื่อง สองจุดแปด ใช้ body เดียวกัน
เพราะฉะนั้น
รถมาเจตี้ก็ใช้ตัวนี้หมด
เพราะฉะนั้นอะไหล่
อืม
ศูนย์บริการ
อืม
ช่างซ่อมได้หมดทั่วประเทศอยู่แล้ว
เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท รถปี
ปีอะไร
ปี สองพันสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง รถห้าปี
วิ่ง เก้าหมื่น กิโล
ปีละประมาณไม่เฉลี่ยไม่เกิน สองหมื่น
ถือว่ารถวิ่งน้อยสำหรับเครื่องยนต์ดีเซล
ใช่ครับ
ราคาดีๆปี สองพันสิบเจ็ด เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท
ครับผม
ยางใหม่สี่เส้น
เปลี่ยนให้เรียบร้อย
มีใบรับรองรับประกันออกให้ซื้อแล้วสบายใจได้แน่นอน
ใช่ครับ
คันนี้มีชุดแต่ง
อืม
สีขาวมุก
อืม
ภายในสวยๆผมย้ำเสมอครับโอ๊ด-อาร์ตไม่มีรถถูก
ครับ มีแต่รถดีในราคาที่เหมาะสม
ทีมงานวนหนึ่งรอบ
วนหนึ่งรอบพี่ฟ้า
เริ่มเปิดไฟ
อ๋อ หนึ่งรอบกะ Innova สองจุดแปด จี ผมบอกเลยสวยใสแน่นอนการันตีผมรับประกันกล่องเครื่องเกียร์ตัวถังเลขไมล์ทุกอย่างต้องแท้ทุกอย่างต้องสมบูรณ์นะครับสบายใจได้เดี๋ยวจะพาดูริ้วรอยแผลสด
ว่ามีไหม
ตรงไหนมีตรงไหนมีชี้แจงให้เรียบร้อยแล้วให้สบายใจเอาเป็นแบบอยู่ไกลๆอ่ะซื้อแบบไม่ต้องดูรถแล้วได้เลย
อาทิตย์ที่แล้วเราไปส่งจังหวัดตรัง
ตรัง
อุบลอุบลที่ว่าน้ำท่วมแต่ลูกค้าบอกพี่ครับที่บ้านผมน้ำไม่ท่วมพี่ส่งได้เลยเราก็ไป
อุบล ก็อ้อมหาหนทางไปส่งที่ได้คือไม่ได้ท่วมทั้งจังหวัดอยู่แล้ว
อ้าวเป็น คันนี้รถมีประกันภัยประเภทหนึ่งเหลือ
ใช่ครับ
มีขูดขีดเก็บสี
มาแล้วเรียบร้อย
คันนี้ สองจุดแปด จี คิสตรานี่มีชุดแต่งเรียบร้อยอ่ะวนไปก่อน
นี่ ลง ลงมาเรียบร้อยนะ
โอ้ยวนไปดูคันนี้ไม่มีริ้วรอยเลยนะมองเผินๆไม่มีริ้วรอยเลยนะ
ครับผม
รถอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์
ฮะ
เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทมีประวัติการผ่อนดีจัดได้เกิน
อืม
ซื้อเงินสดไม่เสียแวตโอนฟรีส่งฟรีทั่วประเทศ
ครับผมซื้อสดซื้อสดไม่เสียแวต
สนใจ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่มีบวกเพิ่ม
ไม่มี
ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์
อยากเป็นเจ้าของรถคันนี้หรือคันอื่นๆที่เต็นท์เราขออนุญาตฝากเบอร์โอ๊ตครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ สาม สาม เจ็ด ศูนย์ ครับ
เบอร์อาร์ตครับ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สอง หก สี่ ศูนย์ หก เก้า คันนี้นะ จัดเต็ม เจ็ดสามเก้า ผ่อนประมาณ หมื่นสองพัน แล้วอยากได้เครื่องดีเซลเครื่องดีเซลทำไมมันดีไงคุณโอ๊ตคุณอาร์ตพี่ระบบขนส่งโลจิสติกในเมืองไทยยังเป็นดีเซล
อ่า ดีเซลเนี่ยน้ำมันสามสิบสี่บาทมา
น้ำมัน มันตึง
เจ็ดแปด เดือนแล้วไม่มีขึ้น
ตึงราคาตลอด
ดีเซลประหยัดน้ำมันไม่ขึ้น
ไม่ไม่ไม่ขึ้นนะแต่มีพร้อมลงได้ตลอด
อ่ะเริ่มต้นเลยคันนี้ไฟหน้าจะตัว G ตัว V หน้าไฟหน้าเหมือนกัน
ใช่ครับ
สปอตไลท์อยู่ด้านล่างไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างเป็นการออกแบบที่แปลกแต่สวย
เฮ้ยสวยมาก
มองเห็นชัดเจนแยกกันบางทีแบบเอ้ยไฟท้ายไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้
ครับ อ่า
คันนี้เจ้าของใส่ชุดแต่งมาให้เรียบร้อย
แล้วก็เก็บสีมาแล้วมีเรียบร้อยพร้อมใช้งาน
รถไม่มีริ้วไม่มีรอยกระจังหน้าใหญ่ๆรับลมเข้าห้องเครื่องโดยสารสบายๆกระจังหน้าเป็นสีโครเมียมพร้อมตัดกับสีบรอนซ์เงิน กันชนหน้ามีรอยไหมไม่มีเลย
กันชนหน้าผมไล่ก่อนนะ
อ่ะ
กันชนหน้าเรียบร้อยทั้งหมดนะครับแผลสดไม่มีฝากระโปรงเรียบร้อยแผลสดไม่มีอันนี้นี่นี่ เดี๋ยวหาว่าไม่มีก็พูดโกหกไป
ไหน
มีรอยจุดครับ
โอ้โห
ประมาณนี้ผมให้ดูประมาณนี้นะ
อ่ะ
สุดท้ายแล้วนะวันที่ผมผมไม่ส่งรถนะมีรอยประมาณคืบหนึ่งตรงนี้รถทำไงอะ
ไม่ต้องรับรถ
เอาคืบหนึ่งนะ
ไม่ต้องรับรถไม่
ครึ่งคืบ
อย่าว่าแต่คืบเลยถ้า
มันไม่เหมือนนี้
ไปส่งรถไปดูในไลฟ์กันเลยว่าผมดูตรงไหนมันมีเพิ่มเติมจากตรงไลฟ์พี่ไม่ต้องรับรถ
จบจบสบายใจไล่ผมกลับบ้าน
คอนเซปต์ผมอย่างเดียวครับพี่ไม่สวยไม่ต้องรับรถ
ผมมีไฟแนนซ์ไปเซ็นได้ถึงที่บ้านสบายใจได้พร้อมรับรองอ้าวฝากระโปรงเรียบร้อยทั้งหมดนะครับคันนี้ภาษีกรกฎาคมหกหกเลย
สบายใจ ปีหน้า
ปีหน้ายาวๆเจอกันปีหน้ายาว
ลูกค้าเรียบร้อยนะจากกำแพงเพชรจากสมุทรปราการเตรียมรับรถ
ๆครับผม
คันนี้วิ่ง เก้าหมื่น กิโลเบื้องต้นดูก่อนเลยฉนวนกันความร้อน
ใสๆ
ฉนวนกันความร้อนสวยมากนะครับสวยเลยนะครับ หัวน็อตมาดูฝากระโปรง ไม่เคยแกะไม่เคยหมุนไม่เคยขยับใดๆทั้งสิ้น
ครับผม
ซีลเดิมไล่ไปเลยครับสติกเกอร์หม้อน้ำอยู่อินโนวาตัวเนี้ยเป็นรถที่ประกอบอินโดนีเซีย
ซีน ครับ
เพราะฉะนั้นเป็นรถนำเข้าทั้งคัน
ใช่ครับ
ผ่านศูนย์โตโยต้าเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องอะไหล่ตัวถังมีหมดอยู่แล้ว
อะไร คือ ไม่ต้องไปซีเรียสว่ามันประกอบอินโดบ้านเราก็ประกอบประเทศไทยแล้วก็ไปส่งให้ประเทศอื่นใช้มันเป็น
ใช่ครับคือแบบฐานการผลิตมันคนละที่กัน
เขาเอา body เป็นตัวนี้ไปประกอบที่นู่นแต่ body อื่นๆก็ประกอบในบ้านเราก็เป็นเรื่องปรับเปลี่ยนกันเป็นเรื่องปกติแล้วแต่แต่คือที่สำคัญที่สุดคือ โตโยต้าประเทศไทยเป็นผู้จำหน่ายอะไหล่ทุกชิ้นมีหมดคุยแค่นี้ดีกว่า
อ่ะไล่ฝากระโปรง
ฝากระโปรงเดินซีลเดิมรอยสติกเกอร์ฝากระโปรงยังมีอยู่ครบไล่ไปนะ หัวน็อตฝากระโปรงไม่เคยมีแกะไม่เคยมีถอดนะครับเพจ เพจจะลงไว้เลยว่า สองพันแปดร้อย ซีซี สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า
อ่ะ
แก้มซ้ายไม่เคยมีแกะไม่เคยมีถอดหัวน็อตเดิมแก้มเดิมแล้วดูเจ้าของคันนี้ดิ
ครับ
แบตอย่างดี ยูมา
แบตเตอรี่ยูซ่าอย่างดี
โยโยซ่าอย่างดีสบายใจได้นะ
คานหน้าเดิมๆนะครับสติกเกอร์เป็นรอยนิดหน่อยตามการใช้งานตัวนี้คือตัวยางนะครับ
ครับครับผม ใช่ครับ
ดูดูวนมาถึงนี่ รอย mark ของหม้อน้ำตำแหน่งไม่เคยหมุนไม่เคยแกะใดๆทั้งสิ้น
อ่า ใช่ครับ
ไล่มาเลยครับคานหน้าขวา เม็ดองเม็ดอาร์คเดิมหมดดูห้องเครื่องรถวิ่ง เก้าหมื่น โล สวยๆเดิมๆผมย้ำเสมอนะโอ๊ตอาร์ตมีมาตรฐานเดียวในการขายรถรถต้องสวย
ครับผม
รถต้องไม่มีชนรถต้องไม่มีจมน้ำอย่าว่าจะจมน้ำเลยวิ่งลุยน้ำเยอะๆผ่านน้ำผมยังไม่ซื้อเลย
ถ้าเรารู้ว่าตรวจสอบว่ามันเคยลุยน้ำมาทุกอย่างเป็นสนงสนิมไม่เอาแล้ว
เราไม่เอาแล้วเพราะตอนนี้ระวังอย่างเดียวเลยนะครับคือระวังเนี่ยรถถูกผมบอกเลยตอนนี้ในตลาดมีรถถูกๆเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ไม่เอาแล้ว
มันต้องมีสาเหตุว่าทำไมมันถึงถูก
รถถูกมันต้องมีสาเหตุและรถดีในราคาที่เหมาะสมมันก็ต้องมีสาเหตุของเขา
ใช่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพันต่อคันนี้แก้มขวา
ต่อ แก้ม ไล่เลยนะกันชนสเกิร์ตฝากระโปรงเรียบร้อยแก้มขวาไล่ไปให้หมดแก้มขวาดูให้ขาดนะว่าอ่านี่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 
นี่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 มีรอยตรงนี้
มีรอยมีรอยขูดเบาๆอ่ะแบบเบาๆอ่ะแก้มประตูขวาเรียบร้อยนะ
อ่าตรงนี้เลอะ นี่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 มีรอยตรงนี้นิดนึง
ขัดไม่ออกนะรอยที่ขอบนะ
ตรงนี้คือมันเป็นรอย
ประมาณสามจุดเนี่ยประมาณเนี้ยหนึ่งสองสามคือเบาๆทำไมไม่ทำ
ทำไมถามว่าทำไมไม่ทำ พี่ครับมันได้สีเดิมและรถสีขาวมุกถ้าอู่ไม่เจ๋งจริงทำมาแล้วเพี้ยนแค่นี้ผมมองว่าผมหลับตารถห้าปีมีรอยแค่นี้ผมมองผ่าน
ใช่ เพราะมันเดินออกมาสามเก้ามันก็มองไม่เห็นแล้ว
มันก็มองถ้ารับได้ซื้อแต่ถ้าบอกโหรถห้าปีรถใหม่จากล้านหกล้านสามเหลือเจ็ดแสนหายไปครึ่งหนึ่งมีรอยตรงเนี้ยรับไม่ได้พี่ซื้อป้ายแดงอย่างเดียว
ครับผม
ประตูหลังขวา นี่นี่นี่ไม่ใช่รอยสเกิร์ตเดิมสะโพกขวาเดิมตรงนี้ไม่มีรอยนะครับ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน ฝากระโปรงหน้าคานหน้าแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมหมด
ใช่ครับ
เดี๋ยวไปตูประตูทั้งสองข้างว่าสวยไหมเดิมไหมแต่โอ๊ตอาร์ตสบายใจได้ครับ พบว่ารถมีชนมีเปลี่ยนผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนอยู่แล้ว
ใช่
แถมค่าเสียเวลาอีกหนึ่งแสนต่อ
ไปดูแผงข้าง แผงข้างอยู่ในสภาพเรียบร้อยนะครับไม่มีแตกไม่มีหักแต่อย่างใดรถสวยสมบูรณ์เป็นกระจกไฟฟ้าออโต้สี่บาน ซีลประตูหน้าขวาซีลเดิมแบบนี้ทั้งหมดสบายใจได้ซีลเดิมเม็ดอาร์คเดิมคอนโซลเรียบร้อยอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์หัวน็อตเดิมแก้มเดิมสบายใจได้ตัวนี้เป็นเบาะกำมะหยี่ตัว G จะเป็นเบาะกำมะหยี่กำมะหยี่จะเป็นลายข้อดีของเบาะกำมะหยี่คือ
ไม่ร้อน
ไม่ร้อนอ่าไม่ร้อนนะเดี๋ยวไปดูต่ออ่าปิดประตู
ลืมเมื่อสักครู่นี้เราดื่มพาลืมดูยาง
อ่าลืมดูยาง
โอ๊ตอาร์ตยางใหม่ปียี่สิบสองเชิญชมครับ
เพิ่งเปลี่ยนนะอันนี้ผมเพิ่งไปเปลี่ยนมาเอง
สัปดาห์ที่หกปีสองพันยี่สิบสองผมไปเปลี่ยนเองมีใบเสร็จเรียบร้อย
ซื้อไปใช้เลย
ดูใต้ท้องพ่นกันสนิมตรงไหนขาวผมก็ปล่อยให้มันเป็นฟอกขาวเหมือนเดิม
ใช่ครับ
นี่ครับโอ๊ตอาร์ตขายรถแต่ละคันไม่ใช่ว่าล้างน้ำขัดแล้วขาย
ครับ
รถเรายกพ่นกันสนิมใช้แปรงขัดเปลี่ยนยางอะไรไม่ดีผมเปลี่ยนหมดเพราะฉะนั้นผมกำลังจะบอกว่าของถูกผมไม่มีครับผมมีแต่ของดีในราคาที่เหมาะสมเหมาะสมตรงไหนยางใหม่
ใช่ ใช่ครับ
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ตอนออก
กล้องบันทึกหน้ารถ
น้ำมันเต็มถัง
ดูแลฉุกเฉิน
ค่าจัดค่าโอน
รับประกันกล่องเครื่องเกียร์
ถ้าคิดว่าแพงเราไม่ได้เป็นลูกค้ากัน
ถูกต้องครับ
แต่ถ้าคิดว่าเหมาะสมเออรถสวยมันต้องราคานี้แหละคุณโอ๊ตก็ดัสนะต้องมี
เขามีเหตุผลมันต้องแบบนี้อ่า
ต่อประตูหลังขวา
ประตูหลังขวาอยู่ในสภาพเรียบร้อยสเกิร์ตอยู่ในสภาพเรียบร้อยยางใหม่สี่เส้นดอกนั้นหนาเต็มเต็มเพราะอะไรเพราะเพิ่งเปลี่ยนจากร้านแล้วก็วิ่งมานี่สะโพกอยู่ในสภาพเรียบร้อยนะไปดูซีลประตู
สวัสดีพี่ใบข้าวโพดสีเหลืองด้วยครับสวัสดีครับพี่อ่า
แผงข้างอยู่ในสภาพเรียบร้อยไม่มีแตกไม่มีหัก
เป็นออโต้ทุกบานนะอุ้ยกระจกเป็นออโต้ทุกบานเลยนะ
เป็นออเป็นออโต้ ซีลเดิมทั้งหมดสบายใจได้ไม่มีการเปลี่ยนไม่มีการถอดนะครับเบาะ สวยสมบูรณ์แบบนี้กำมะหยี่กำมะหยี่มีลายผมว่ามันก็มีดีไซน์แล้วดูดูหลังคาเขาดิหลงหลงหลังคาเขานี่แบบซ่อนไฟอ่ะซ่อนไฟสวยงามผมใช้คำว่าสวยงามเดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่าอ่ะไปดูสะโพกเรียบร้อยนะขออนุญาตเปิดไฟก่อน ดูไฟหรี่ไฟหรี่ยางใหม่สี่เส้นแล้วลงไว้เลยว่า สองจุดแปด จี รองรับแน่นอนว่าขับสบายอัตราเร่งเหลือๆสบายใจได้ Fortuner Majesty กระบะรีโวใช้เครื่องตัวยนต์ตัวเดียวกันคือ สองพันแปด ไม่ต้องกลัวว่าอะไรหายากครับฝ้าไล่ฝ้าหลังคีบเสาอากาศทุกอย่างพร้อมสมบูรณ์เซ็นเซอร์สอง สองจุดหัวหมอนคันนี้รองรับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดที่นั่งรองรับหัวหมอนไม่ใช้ก็พับเบาะได้เดี๋ยวผมพับให้ดู
คันนี้สวยนะ
อ่ะดูดิ
โอ้โหมันนุ่มเลยว่ะนุ่มเลยว่ะ
ปั๊บ เออแล้วดูที่สำคัญถ้าไม่ใช้ก็ทุกของได้แบบนี้สบายๆแล้วดู
อ่ะ
อ่ะดูดิแล้วที่ดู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  ปั๊บอ๋อมันต้องเอาหัว
อ๋อมันต้องเอาเอาหัวกลางออกก่อน
เอามันต้องเอาหัวนี้ออกก่อนก็พับได้เหมือนกันทั้งซ้ายทั้งขวาหัวน็อต หัวน็อตเดิมนะไม่เคยมีแกะไม่เคยมีถอดหัวน็อตเดิมร่องเดิมซีลเดิมดูดิทั้งซ้าย
สติกเกอร์
ทั้งซ้ายทั้งขวาร่องเดิมซีลเดิมทั้งหมดไม่มีการถอดไม่มีการเปลี่ยนเอาเป็นว่าเปลี่ยนผมก็รับซื้อคืนน่ะง่ายๆดีกว่า
ใช่ครับโอ้โหแล้วดูช่วงล่าง
ดูเลยดูซีลฝาท้ายดิ ซีลฝาท้ายซีลเดิมแบบนี้ซื้อรถไม่เป็นก็ซื้อรถโอ๊ดอาร์ตได้สบายใจได้แน่นอน อินโนวาปี สองพันสิบเจ็ด สองจุดแปด จี
เครื่องยนต์ดีเซล
ครับ
เก้าหมื่น กิโล เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท มีประวัติการผ่อนดี จัดได้เกินซื้อสดไม่เสียแวะทีมงานมุดดูได้ล่างหน่อยว่าที่ผมบอกว่าเราทำคันหนึ่งสามวันเนี่ยเราทำอะไรดูช่วงล่างผมพ่นกันสนิมใหม่หมดนะครับคันนี้ยางใหม่ซีลเป็นซีลสีครีมเดิมๆจากโรงงานแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม
อย่างที่อัดบอกครับซื้อรถไม่เป็นก็ได้รถสวยผมมีใบรับรองมีใบการันตีออกให้ท่านไม่ใช่เจ้าแรกแน่ที่ซื้อรถคันละเจ็ดแสนกว่าบาทโดยไม่ต้องดูรถ
น่าจะสี่น่าจะสี่ห้าร้อยท่านเข้าไปดูที่เพจเรานะรถยนต์มือสอง โอ๊ดอาร์ตโฮมคาร์ที่ชลบุรีหรือเข้าไปดูรถของเราทั้งหมดที่
อ่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท โอ๊ดอาร์ตโฮมคาร์ ดอท คอมเข้าไปดูที่เพจดีฝ่าว่าผมไปส่งจริง
ครับ
ให้ส่งมอบจริงซื้อแบบไม่ต้องดูรถจริง
รถล้านสี่ล้านห้าสองล้านคือซื้อกันแบบว่าเล่นเอางี้ดีกว่าเพราะว่าอะไรครับลูกค้าจองไว้จัดไฟแนนซ์ผ่านวันเอารถไปส่ง
ถูกต้อง ใช่
ไม่สวย
ไม่ต้องรับรถ
ไม่ใช่คันนี้
ไม่ต้องเสียอะไรเลย
มันไม่มีอะไรจะเสียครับ
เงินในกระเป๋าท่านผมไม่สามารถไปฟักออกมาได้
ผมเป็นเจ้าของเต็นท์ผมไม่เอา
ถูกต้อง ตัวเองมันเสียเวลางั้นหรอก
อ่ามามาโอ้ยพี่หลอกให้เซ็นนู่นนั่นนี่รถไม่สวยผมไม่ทำแบบนั้นแน่นอนเพราะว่าผมทำงานเอง
ใช่ครับ
ผมคุยกับลูกค้าเองเพราะฉะนั้นสบายใจได้ครับเงินขั้นเข้ากระเป๋าผมไม่ต้องกลัวว่าจะโดนโกงเงินมัดจำโอนเข้าผมอยู่แล้ว
ครับผม ใช่ ดู
เอาดูสีก่อนดูสีก่อน
สะโพก สะโพกนะอยู่ในสภาพเรียบร้อยประตูหลังซ้ายอยู่ในสภาพเรียบร้อยหน้าซ้ายอยู่ในสภาพเรียบร้อยและแก้มซ้ายอยู่ในสภาพเรียบร้อยเดี๋ยวผมพาดูซีนอีกสองประตูแล้วผมจะสรุปตัวถังให้แล้วเราจะได้เข้าไปดูเลขไมล์กันอ่ะ ซีลประตูหลังซ้ายซีลเดิมแบบนี้ทั้งหมดสบายใจได้นะครับแบบนี้แผงเฮ้ยเนี่ยคือถ้ามันเป็นกำมะหยี่มันก็จะนุ่มนวลสบายๆอบอุ่นแผงข้างอยู่ในสภาพเรียบร้อยแล้วดูเบาะดิให้ดูคร่าวๆนะเบาะไม่มีแตกไม่มีขาดสวยสมบูรณ์แน่นอนเอาขออนุญาตไปดูเบาะประตูหน้าบานสุดท้าย บานหน้านะ ซีลเดิมแบบนี้ทั้งหมดสบายใจได้นะครับแผงข้างอยู่ในสภาพเรียบร้อยแล้วดูมือจับเอามือจับเข้าไปซุกไว้ด้านในแผงข้างอยู่ในสภาพเรียบร้อยแบบนี้ ก็อีกหนึ่งคัน Innova สองจุดแปด จี ไม่ใช่ สองจุดเจ็ด นะ สองจุดเจ็ด ตีไปเลยเบนซิน
อ่า สองจุดแปด คือเครื่องยนต์ดีเซล
อันนี้ สองจุดแปด จี เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบเจ็ด รถเลขไมล์ เก้าหมื่น โล ผมการันตีฝากระโปรง
อ่ะ
แก้มซ้ายขวาประตูสี่บานฝาท้าย
ครับ
เลขไมล์แท้ เก้าหมื่น โลไม่มีชนไม่มีเปลี่ยน ชิ้นส่วนเดิมจากโรงงานแต่รถมีขูดขีดเก็บสี
ยางใหม่สี่เส้น
ถูกต้องครับ
ตรวจสอบพบเจอว่าไม่จริงตามที่โอ๊ตอาร์ตพูด
ใช่
ผมรับซื้อคืนเต็มจำนวน
จ่ายค่าเสียเวลาให้หนึ่งแสน
มีเจ้าหน้าที่บริการไปเซ็นไฟแนนซ์ถึงบ้าน
ใช่ครับ
จะซื้อเงินสดผมส่งถึงหน้าบ้าน
ไม่สวยไม่ต้องรับรถ
ถูกต้องครับลองดูในประวัติว่าเราขายรถแบบไหน
ใช่ครับ
มาตรฐานของโอ๊ตอาร์ตเป็นยังไง
อ่า
ท่านจะไม่ผิดหวังในการที่ท่านจะซื้อรถหนึ่งคันแน่นอน
ใช่ครับ
จะมีสักกี่ที่ครับเจ้าของออกมาขาย แล้วก็มีใบรับประกันออกให้เดี๋ยวเราลองไปดูด้านในกันว่าไออินโนวาเจ็ดที่นั่งเนี่ยด้านหลังมันนั่งดีไหมภายในการออกแบบมันเป็นยังไงคันนี้มาตรฐานต่างประเทศเพราะว่าคันนี้ผลิตประกอบจากประเทศ
ถูกต้องครับไปดูดีฝ่า
ไป คันนี้สวยนะครับ
สวยแน่นอนซื้อได้เลยครับ
ประหยัดน้ำมันสิบสี่
จะ อย่างที่ผมบอกอ่ะคือตอนนี้หาเจ็ดที่นั่งที่มันเป็นรถราคาเจ็ดแสนบาทพี่เปรียบเทียบฟีดไม่มีฟีดเบนซินพี่เปรียบเทียบกับอวันซ่าอวันซ่าเบนซิน
พันห้า
พี่เปรียบกับ Xpander ก็เบนซินพี่จะหารถเจ็ดที่นั่งที่มันเป็นดีเซลไม่มีนะถ้านอกจากอินโนวา ทำไมผมถึงชอบพูดว่าดีเซลดีเซลดีเซลเพราะว่าดีเซลมันตรึงราคาน้ำมันไม่เกินสามสิบห้าบาทมันไม่เกินไปกว่านี้แล้วเครื่องยนต์ดีเซลบอกเลยว่าแม่งทนทานที่สุดแล้วไปดูต่อ ซื้อเถอะครับถ้ามีงบแล้วไม่ต้องรอว่าจะรอแบบเดี๋ยวเดี๋ยวหาดูคันต่อไปหามาอีกผมบอกเลยช้าก็อดผมอินโนวานานๆผมมาทิ้งนะ
อ่ะมาพวงมาลัยอ่ะดูดูดู ดูภายในดิ ภายในโคตรสวย ดู detail ของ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 ฝาลำโพงมันนะครับสวยงามพวงมาลัยสวยๆหน้าจอ นั่งพี่โอ๊ตบอกว่ามันนั่งกว้างเลยอ่ะ
นั่งสบายโอ้โหดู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 
ดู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 คอนโซลเนี่ยคอนโซลมาดิ
คอนโซลอยู่ในสภาพเรียบคอนโซลใหญ่มากอยู่ในสภาพเรียบร้อย
คนโคตรใหญ่ แล้วไม่มีริ้วไม่มีรอย
แล้วดูดิแล้วดูไองานตรงเนี้ยเอ้ยมันมีดีไซน์นะบอสมันแบบ
มันเป็นสักๆ
เออมันเป็นสักๆลื่นๆดีไซน์เขา
นี่เดี๋ยวดูที่วางแก้วอ่ะดูที่วางแก้วมีซ้ายขวาเลย
ที่ ที่ ที่วางแก้วซ้ายขวาเก๊ะปุ่มกดแบบนี้เอ้ย
มันมีสองเก๊ะ
โห เฮ้ย
ว้าเข้าท่า
ลูกเล่น option เยอะมาก
ลองสตาร์ทหน่อย
หน้าจอสวยสมบูรณ์เฮ้ยแม่ง
มี multifunction เรียบร้อย
multifunction เรียบร้อยเสียงแม่งก็ฟอร์จูเนอร์เลย แล้วดูดิผ้าหลังคาคันนี้กลิ่นดีว่ะ
อืมอืมอืม
ผ้าหลังคาสะอาดสะอ้านสวยสมบูรณ์นะครับแล้วดูดิโหปุ่ม
ไฟในห้องโดยสาร
ไฟในห้องโดยสารนะ
สวยงามนะสวยงาม
เอ้ยดูดิ เอ้ยออป option เยอะอะออป option เยอะเปิดเปิดนี่ติดรอบคันที่ใส่แว่น เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทจัดไฟแนนซ์ได้เต็มผ่อนหมื่นสอง โอ้เอ้ยหมื่นสอง
ได้รถวิ่งเจ็ดที่นั่งได้รถเจ็ดที่นั่งเครื่องยนต์ดีเซล
ถูกต้อง ถูกต้อง
ข้อดีของโตโยต้าครับผมบอกเลยโตโยต้าก็คือโตโยต้าวันยังค่ำ
ครับผม
ราคาขายต่อ อะไร
ถูกต้อง
แล้วในมุมมองของผมเองรถเจ็ดที่นั่งควรจะต้องเป็นรถ สองพัน ซีซีหรือไม่ก็ขึ้นไป
ถูกต้อง
ไม่งั้นถ้ารถซีซีน้อยๆถ้านั่งเจ็ดคนเนี่ย
มันไม่ไหว
มันวิ่งไม่ไหวแน่นอน
โอ้คนละห้าสิบโลก็เจ็ดห้าสามห้าสามสี่ร้อยโลแล้ว
แล้วดูในภายในกิมรายรายละเอียดการออกแบบของมันเบาะเบิดนี่มันมีหลายหลายลายมากนะ
ดูดิดูดิพอดเอามีไหมหาอะไรหารถอะไรมา
อาทีมงานเอาลงหน่อย
เพราะอะไรเหมาะสมกับเด็กกินข้าวเอาแก้วน้ำมาวางเนี่ยมีทั้งซ้ายทั้งขวานะดูดิเก็บถ้าเก็บก็เรียบร้อยเปิดปุ๊บ เก็บไงวะ
นั่งสบาย
เก็บไงวะเนี่ย งานเข้าแล้วไง
ไหน เข้าพับได้เลยมั้ง
ชัวร์
เออว่ะทำไมวะ
ไม่ได้หรอกมันต้องมีสูตรมัน
นี่นี่กดนี่กดอ๋อโอ้โห
อ่า แล้วก็เก็บเข้าที่เดิมเฮ้ยเนี่ยงานเขาเรียบร้อยนะ
คือคือกำลังจะบอกว่าถ้า
เพราะว่าอะไรถ้ากดน้ำหนักมันไม่ได้ไง
คือไม่ถ้าสมมติ
เอาข้าวกินได้เลยนะ
ไม่งั้นนะถ้าเราไม่กดปั๊บวางของหนักพบมันก็ร่วงลงมา
ไม่ มันมันก็จะลงอย่างเดียวมันต้องมีสลักล็อก
แต่มันต้องมีสลักล็อก
มันรองรับน้ำหนักสิบกิโลพดสิบกิโลข้าวข้าวข้าวกี่กล่องอะ
โอ้โห ข้าวกล่องหนึ่งเต็มที่ก็สามร้อยกรัม แล้วดูทีมงานดูดูไฟ ambient light บนหลังคา
โอ้ยโคตรดีไซน์เส้นสายแม่งโคตรดีอะ
แล้วมีแอร์หลัง
แอร์หลังนะแอร์แอร์สามตอนนะ
แอร์สามตอน
แอร์สามตอนนะ ไม่ต้องห่วงนะ
เฮ้ยเขาท่าเว้ยเดี๋ยวดูน้องนั่งหลังนี้เป็นไง
ไม่ต้องห่วงกินข้าวเลยอ่ะ
โอ้โหนั่ง
ดูดิ
โอ้โหแล้วดูทีมงานถ่ายด้านหลังหน่อย
ดูดิ ดูดิเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นเลย ให้นั่งดูเลยดีฝ่าดู เดี๋ยว ติดเข่าผมไม่ติดนั่งหลังนั่งได้หัวหมอนขึ้นมารองรับเบาะปังปรับเอน ดูดิ แอร์หลังที่จับครบสวยสมบูรณ์ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทกับอินโนวาดีเซล หายากนะ ผมพูดเลยว่าหายากมันไม่ได้มีมาบ่อยเอาเป็นว่าปีนี้ผมมีมาคันแรกดีฝ่า
ใช่
ปีนี้คันแรกเลยซื้อตั้งแต่ทำเต็นท์มาอินโนวาซื้อมาไม่เกินสามคัน
ไม่เกินครับและคันแต่ละคันนี่คือเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเท่านั้นถ้าเป็นเครื่องยนต์เบนซินผมไม่ซื้อมาขาย
แล้วที่ผลแล้วที่เจ้าที่ผมขายขายไปเนี่ยผมใช้เวลาไม่เกินสองอาทิตย์ในการที่จะขายเพราะอะไรคนรู้อยู่แล้วว่าอินโนวามันเจ็ดที่นั่งมันดีเซลมันประหยัดไม่ต้องเอาไปรองรับติดแก๊ส
แล้วคือคันนี้มันได้วิ่งน้อย
ไม่เอา ใช่ครับ
มันวิ่งเครื่องยนต์ดีเซลวิ่ง เก้าหมื่น โลแล้วยางใหม่ออปชั่นแล้วที่สำคัญคือมันเป็นโตโยต้า
ก็โตโยต้าก็สูตรไม่จริงๆอำเภอนึงไม่มีสามสามชน
ชลบุรีนี่แม่งมีประมาณห้าอำเภอเมืองเนี่ย เอาเป็นว่า
ห้าโคตรเยอะเลย
โตโยต้าอินโนวาปี สองพันสิบเจ็ด เครื่องดีเซล สองจุดแปด
สองจุดแปด จี
เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท
จัดเต็มผ่อนหมื่นสองกว่าบาท
ซื้อสดไม่เสียแวต
ใช่ครับขจัดก็โอนฟรีน้ำมันเต็มถังกล้องบันทึกหน้ารถฝากเบอร์โทรหน่อย
เบอร์โอ๊ตครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ สาม สาม เจ็ด ศูนย์ ครับ
เบอร์อาร์ตครับ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สอง หก สี่ ศูนย์ หก เก้า โอ๊ตอาร์ตเจ้าของดูแลเองพร้อมบริการส่งมอบถึงบ้าน
สบายใจ
ที่สำคัญนะไม่สวยไม่ต้องรับรถ
แค่นั้นพอ
มีแผลเพิ่มเติมจากนี้ไม่ใช่คันนี้ไม่ต้องรับรถไล่เรากลับบ้าน
แค่นั้นพอ
ถูกต้องครับ
สนใจโทรหาโอ๊ตโทรหาอาร์ตได้เลยและท่านจะได้รถสวยไปใช้งาน
ใช่ครับ ใช่ครับ
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ